สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสค ร่วมกับคณะกรรมการปฏิรูปและคณะกรรมการสมัชชาปฏิรูปจัดประชุมคณะกรรมการคัดเลือกครูสอนดีระดับจังหวัดทั่วประเทศเพื่อสร้างความเข้าใจถึงกระบวนการคัดเลือกสรรครูสอนดีจำนวน สองหมื่น คนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาโดยมีตัวแทนกรรมการเพื่อการคัดเลือกครูสอนดีระดับจังหวัดทั่วประเทศเข้าร่วมงานเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาณโรงแรมรามาการ์เด้น ศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศ วสีประธานคณะกรรมการสมัชชาปฏิรูปได้กล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องศักยภาพของชุมชนท้องถิ่นในการปฏิรูปการเรียนรู้ว่าจุดสำคัญในการปฏิรูปประเทศคือการให้ชุมชนท้องถิ่นและจังหวัดจัดการตัวเองและทำให้แก้ปัญหาไปได้หลายอย่างโดยชุมชนและท้องถิ่นเปรียบเสมือนฐานพระเจดีย์หากฐานแข็งแรงแล้วการพัฒนาต่อไปก็จะเกิดความมั่นคงในส่วนของการศึกษานั้นต้องมองมุมหมายคือต้องเชื่อมโยงไปเรื่องอื่นๆแปดเรื่องคือเศรษฐกิจจิตใจสังคมวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมสุขภาพและประชาธิปไตยซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นมรรคแปดแห่งการพัฒนาก็ว่าได้
เรื่องใหญ่ของเราเนี่ยคือ ปฏิรูปประเทศจากการเป็นสังคมใช้อำนาจไปเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ฉะนั้นสสคที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยและจะพัฒนาต่อไปเป็นเครื่องมือที่ใหญ่มากเพื่อ ส่งเสริมให้สังคมไทยทุก ตารางนิ้วทั่วตลอดทั้งหมดเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อประเทศไทยจะได้ มีปัญญาที่จะคุ้มครองตัวเองที่จะป้องกันภัยต่างๆที่จะเข้ามานะคะ คณะกรรมการ ที่เรียกว่า เลือกครูดีเนี่ย จริงๆมีศักยภาพมาก เพราะองค์ประกอบเนี่ย มาจากหลายทางเข้ามาผสมกัน มีผู้ทรงคุณวุฒิ เป็นประธาน มีเลขามาจากอบจ.ซึ่งสำคัญเพราะท้องถิ่น ท้องถิ่นจะสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆตามกฎหมายแล้วก็ตามวิวัฒนาการของประเทศต่างๆ
ภายหลังจากการปาฐกถาพิเศษแล้วจะเป็นการอธิบายตัวอย่างประสบการณ์ปฏิรูปของจังหวัดต่างๆโดยดรอมรวิทย์นาครทรรพที่ปรึกษาวิชาการสสค จากนั้นในช่วงบ่ายจะเป็นการแบ่งกลุ่มย่อยประชุมเชิงปฏิบัติการและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหัวข้อต่างๆทั้งการคัดเลือกครูสอนดีการพัฒนาเด็กด้อยโอกาสการส่งเสริมการพัฒนาประชากรวัยแรงงานที่ต้องการเรียนต่อและเพิ่มทักษะในการประกอบอาชีพและแนวทางการประสานความร่วมมือห้าภาคส่วนเพื่อการปฏิรูปและกระบวนการรับทุนสนับสนุนโครงการครูสอนดี สำหรับโครงการครูสอนดีนั้นขณะนี้คณะกรรมการเพื่อการคัดเลือกครูสอนดีในแต่ละจังหวัดได้เริ่มกระบวนการคัดเลือกครูสอนดีแล้วโดยบางแห่งได้มีการประชุมกันในระดับต่างๆบางแห่งก็เปิดให้สถานศึกษาเสนอชื่อครูสอนดีในสถานศึกษาส่วนเขตเทศบาลหรืออบต.จะเสนอชื่อครูสอนดีที่สอนเด็กด้อยโอกาสนอกสถานศึกษาไปยังคณะกรรมการการคัดเลือกครูสอนดีระดับท้องถิ่นภายในเดือนกรกฎาคมนี้เพื่อทำการคัดเลือกและส่งต่อไปยังคณะกรรมการเพื่อการคัดเลือกครูสอนดีในระดับจังหวัดต่อไป
เราได้ทำเรื่องของตัวชี้วัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตัวชี้วัดก็อยู่ในกรอบของสสคสิบเจ็ดข้อ แล้วก็ ของจังหวัดลำพูนที่คิดขึ้นมาเองอีก สาม สามเรื่อง และนอกจากนั้นก็จะ เป็นเรื่องของ วิสัยทัศน์ที่เขาจะต้องแสดงออกมาว่าในวิสัยทัศน์นั้น เขามีความคิดอย่างไร แล้วก็จะดำเนินการอย่างไร และกระบวนการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างไรอะไรต่างๆ
ก็จะไปสรุปสรุปผลการประชุมวันนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของแนวปฏิบัติการคัดเลือกครูสอนดี แนวปฏิบัติในการบริหารงบประมาณ ก็จะนำเสนอคณะกรรมการจังหวัดที่จะประชุมวันที่สิบนี้ โดยโดยจะให้เกิดความเป็นธรรมและโปร่งใส ในการบริหารงบประมาณมากที่สุด
หลังจากประชุมนี้เสร็จก็จะมีการประชาจะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่ง กับคณะกรรมการระดับจังหวัด และเราได้วางแผนไว้ว่าเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับกรรมการระดับท้องถิ่น นะครับเนื่องจากว่าที่เรียนไปเมื่อกี้ว่าภูมิประเทศแม่ฮ่องสอนเนี่ยมันห่างไกล จากอำเภอหนึ่งไปอำเภอหนึ่งใช้เวลาสี่ชั่วโมงดังนั้นคณะกรรมการส่วนกลางเราระดับจังหวัดเราก็จะลงไปที่อำเภอทุกอำเภอ ไปดำเนินการที่จะประชุมหารือทั้งคณะกรรมการระดับท้องถิ่นและโรงเรียนต่างๆด้วยเพื่อให้เกิดความเข้าใจในการที่จะคัดเลือกคณะกรรมการครูสอนดีรวมทั้งครูสอนดีในระดับต่างๆด้วย และแผนต่อไปที่เราจะดำเนินการต่อก็คือ จะมีการตั้งสำนักงานคณะกรรมการคัดเลือกครูสอนดีให้ ในอำเภอต่างๆเพื่อเป็นศูนย์ประสานงานของระดับอำเภอ
หลังหลังจากนั้นเราก็คงจะ จัดตั้งเป็นองค์กรเนี่ยนะคะจัดตั้งเป็นองค์กรเราเราจะคัดเลือกครูสอนดีซึ่งไม่ผิดเป้า แล้วเราก็จะนำครูสอนดีเนี่ยมายกระดับตนเองขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขยายผลสู่ท้องถิ่น จากจังหวัดแล้วก็จะเป็นอำเภอจากอำเภอแล้วก็จะเป็นตำบลจากตำบลก็จะเป็นหมู่บ้านในที่สุดเราก็จะมีครูสอนดีแล้วก็สามารถที่จะปฏิรูปการศึกษาได้ตามตรงเป้าประสงค์ที่เราต้องการ
ก็ได้แต่งตั้งคณะกรรมการระดับจังหวัด และก็ให้ทางท้องถิ่นจังหวัดได้นำการแต่งตั้งคณะกรรมการท้องถิ่น ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการท้องถิ่นอยู่ เสร็จไปแล้วเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วขณะนี้นะครับ ซึ่งรายชื่อคณะกรรมการทั้งสองชุดนี้จะส่งให้ทางสสคในลำดับต่อมาเพื่อที่จะทำแผนหางบประมาณที่จะลงจังหวัดแพร่ ในขณะเดียวกันนะครับท่านดรอมรวิทย์นาครทัพท่านก็ได้ติดตามท่านผู้ว่าการจังหวัดไปถึงจังหวัดแพร่เพื่อที่จะขอจังหวัดแพร่เป็นโรงเรียนนำร่อง ในสิบจังหวัดหนึ่งในสิบจังหวัดที่จะ ทำการวิจัยนำร่องเรื่องเด็กด้อยโอกาส
นอกจากนี้หลายๆจังหวัดต่างเห็นพ้องกันว่าโครงการครูสอนดีจะเป็นโครงการหนึ่งที่นอกจากจะช่วยขับเคลื่อนพัฒนาการศึกษาของท้องถิ่นโดยท้องถิ่นเองแล้วที่สำคัญโครงการนี้จะช่วยสนับสนุนให้กำลังใจครูในท้องถิ่นที่มีความเสียสละ รวมทั้งยังช่วยสร้างและประสานความสัมพันธ์อันดีระหว่างครูกับชาวบ้านหรือคนในท้องถิ่นอีกด้วย
ผมคิดว่าส่วนหนึ่งอย่างน้อยๆการที่ให้ ผู้ปกครองในพื้นที่และก็ผู้นำชุมชนในพื้นที่และคนในพื้นที่ได้มีส่วนเลือกครูดีครูดีตรงนี้คือครูดีในทัศนะของเขาด้วย เพราะก็คิดว่าการที่เขาได้รับการยกย่องจากพื้นที่เป็นครูดีก็จะทำให้เขาหวงแหนครูเหล่านี้ด้วย
ก็คิดว่าในส่วนของจังหวัดสุรินทร์ที่ ใกล้กับชายแดนกัมพูชานะครับคิดว่าโครงการนี้จะไปช่วยกระตุ้นให้ มีกลุ่มที่ได้ทำงานร่วมกันกับ เด็กด้อยโอกาสที่เป็นเด็กตามแนวชายแดนได้แก่เด็กยากจนนะครับหรือว่า เด็กที่เป็น เด็กที่ไม่มีสัญชาติครับซึ่งอยู่ตามชายแดนแล้วก็คิดว่าในส่วนนี้ก็จะทำให้ ท้องถิ่นเนี่ยเห็นคุณค่าของเด็กในกลุ่มนี้ยิ่งขึ้นครับ
ผมคิดว่าถ้าโครงการนี้เนี่ยมันตกไปเป็นสมบัติของท้องถิ่นแล้วเนี่ยโครงการนี้น่าจะยั่งยืนต่อไป มันก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการของเราแต่ในระยะเริ่มต้นนี้สสคเนี่ยคงจะต้อง ทำหน้าที่ สารเป็นสายใยในระดับเชื่อมกับรัฐบาลกลางเนี่ยนะให้โครงการนี้อยู่ต่อไปด้วยและพอไปถึงท้องถิ่น ไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ท้องถิ่นเขาจะมีความรู้สึกว่าเป็นงานของเขาไม่ใช่งานฝาก
โครงการนี้ดีมากเพราะว่าเป็นการที่เป็นโครงการที่นับหนึ่ง เพราะเมื่อนับหนึ่งแล้วมันก็คงจะมีสอง สาม สี่ ห้าตามเรื่อยๆแต่ถ้าไม่มีอะไรมันก็ยังเป็นศูนย์เหมือนอย่างที่เคยเป็น
เป็นการส่งผลดีอย่างน้อยที่สุดก็เป็นกำลังใจให้กับครูนะครับเพราะตอนนี้ ครูเนี่ยในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะ คล้ายๆเป็นตัวล่ออยู่นะเป็นตัวต่อรองของขบวนการตรงกันข้ามอยู่นะซึ่งตัวนี้ถ้าเราทำอันนี้ได้นะจะเป็นการให้กำลังใจคุณครูที่เขาเสียสละเอาชีวิตไปต่อต้านอยู่นะ
และหลังจากการประชุมในครั้งนี้แล้วแต่ละจังหวัดก็จะนำสิ่งที่ได้ไปปรับใช้และนำไปดำเนินการด้านต่างๆในระดับท้องถิ่นต่อไปโดยภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้จะมีการประกาศผลรายชื่อครูสอนดี สองหมื่น คนทั่วประเทศหรือเฉลี่ยตำบลละ สองถึงสาม คนเพื่อมอบรางวัลยกย่องเชิดชูและจากจำนวนนี้จะคัดเลือกครูสอนดีที่สอนเด็กด้อยโอกาสเพื่อรับทุนจำนวน หกร้อย ทุน ทุนละ ห้าแสน บาทเพื่อขยายผลการทำงานอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สาม ปี